ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยครับ
ก็ ใครช่วยบ้าง นะคะไม่ค่อย พอดีเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ พอดีเปิดเอาเน็ตมาด้วยเอาโน้ตบุ๊กมาแต่ว่าเครื่องนี้ปรากฏว่ามันเข้าซูมไม่ได้ ต้องดู ในมือถืออยู่ดีค่ะเดี๋ยวสัก
อัปเดต
ผมก็
ค่ะนะคะ
ใช้มือถือค่ะพี่ออส
อะไรนะ
<laughs> ดูจากมือถือแล้วก็ได้อ่านจากหน้าจอเพราะว่าผมก็เอาไอ้นั้น
ใช่ใช่ ภาษา
มา
ใช่ เห็นนะคะ อัฏฐสารนะคะ ตื่นเต้น <laughs> อัฏฐะครั้งนั้น อิตรา อิตราวันนิถี หญิงมันเดี๋ยวสักครู่อาจารย์ชี้ไหมคะ จริงๆหนูอยากชี้ในคอมแต่มัน อาจารย์ชี้แล้วหนูแปลก็ได้นะ แต่ลองดูอัฏฐะครั้งนั้นอิตราวานิ วัน นิถี ค่ะวัน
วันชิต
วันชิดถี
ชิตีค่ะขอบคุณค่ะอันว่าหญิงหมันนอกนี้ ทิศ วาเห็นแล้วอุทรังซึ่งท้อง อัสสาอิทธิยา ของหญิงนั้น วัตวา กล่าวแล้ว <coughs> อิติ ว่า ตวัง ตวังอันว่าเธอกเถสิไม่บอกแล้ว
ณกเถสิ
คัพพัสสะ นะกเถสิขอบคุณค่ะนะกเถสิไม่บอกแล้ว คัพพัสสะ ปฏิ จิตตภาวัง ซึ่งความที่แห่งสัตว์ ผู้เกิดแล้วในครรภ์ เป็นผู้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว ไม่หังแก่เรา กัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ ค่ะ แล้วก็ วัจเน วัตวาขึ้นวัจเน ครั้นเมื่อคำอิติ ว่า ตวังอันว่าท่าน อาเนตวา นำมาแล้ว มังซึ่งดิฉัน คับพังยังสัตว์ผู้เกิด แล้วในครรภ์ ปาเตสิ ให้ ตกไปแล้ว วาเรสิ้นวาระทั้งหลายพเวสอง อหังอันว่าดิฉันกเถมิ จะบอก ตุยหังแก่เธอ กิมัตถังเพื่อประโยชน์อะไร อิติดังนี้ ตายะอิทิยา อันหญิงนั้นวุตเตกล่าวแล้ว ต่อไปขึ้นจินเตตวาคำนี้มันมีสี่คำใช่ไหมคะนัตถา มันมี หนูเข้าใจถูกไหมนัตถา
นัตถาอิธานิ
มี
หิ คำ
ค่ะอิธานี้แล้วก็มีอัมหิแล้วก็อิตินะคะ ก็อัมหิขึ้นอหัง จินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอหังอันว่าเรา นัตถาเป็นผู้ชิบ หายแล้วอัมหิย่อมเป็น อิธานี้ในการนี้อิติดังนี้ โอโลเกนตี แลดูอยู่ปมาทังซึ่งความพลั้งเผลอ เราใช้ว่าซึ่งความประมาทได้ไหมคะ
ได้ครับ
ตัสสาอิทิยาแห่งหญิงนั้น คับเพครั้นเมื่อสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ ปริณเตแก่รอบแล้ว ละพิตวาได้แล้วโอกาสังซึ่งโอกาส โยเชตวาประกอบแล้วเภสัชชังซึ่งยา อทาสิได้ให้แล้ว คัพโพ อันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ อสักโกนโต ไม่อาจอยู่ปฏิตุงเพื่ออันตกไป ขึ้น คัพพัสสะ ปริณตา เพราะความที่แห่งครรภ์เป็นสภาพแก่รอบแล้ว นิปัชชิ นอนแล้ว ติริยัง ขวาง แล้วก็ขึ้น ติพาเหรอคะ ติพาเดี๋ยวกันนะคะ ต้องเวทนาอันว่าเวทนา ติพากล้า คาราแข็ง อุปชิเกิดขึ้นแล้ว ขึ้นสาอิทิยาอันว่าหญิงนะ
สาอิตถี
สาอิถีอันว่าหญิงนะ ค่ะสาอิถีอันว่าหญิงนั้น ปาปุนิถึงแล้ว ชีวิตสังสยังซึ่งความสงสัยในชีวิต สาอิถีอันว่าหญิงนั้นทเปตวา ตั้งไว้แล้ว ปะทนังซึ่งความปรารถนาอิติว่า อหังอันว่าเราตยานาสิตา เป็นผู้อันเธอให้ชิบหายแล้วอัมหิย่อมเป็น หนูเข้าใจว่าตรงนี้เป็นเหตุกรรมะ ใช่ไหมคะ
เป็นเหตุกรรมในกัดนอก
ตอนแรกไม่รู้จะขึ้นอะไรแต่คิดว่ามันเป็นอัมหิ
นาสิตาเป็นเหตุกรรมวาจกแต่ว่ามีอัมหิเป็นกิริยาคุมภาคเรียกว่าเหตุกรรมใน และก็กัดนอก
อ๋อ กัดนอก ตรงไหนเรียกกัดนอกคะ
อัมหิครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็ขึ้น ตวังเอวะ อันว่าเธอนั่นเทียว อาเนตวา นำมาแล้ว มังซึ่งเรา ทารเก ยังเด็กทั้งหลาย ตโยสาม นาเสสิ ให้ชิบหายแล้ว อิธานิในการนี้ อันนี้ก็เป็นเหตุกัด อหังอันว่าเรานัสสามิจะชิบหาย สยังปิ แม้ด้วยตนเอง อหังอันว่าเรา จุตา ใช่ไหมคะ อิโตเหรอคะ จุตาเคลื่อนแล้วอิโต อัตตภาโวได้ไหมคะ
อัตต
มันโยกอะไร
ภาวะโต อัตตภาวะโต
อิโตอัตตภาวโต จากอัตภาพนี้ อิธานิ ในการนี้ ยักขินี นางยักษินีหุตวาเป็น
เป็น
สมัตขา
ยักขินีเป็นนางยักษินีหุตวาเป็น
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว แป๊บนึง นางยักษินียักขินีเป็นนางยักษินีหุตวาเป็น สมัตถาเป็นผู้สามารถ ขาที่ตุงเพื่ออัน กินทารเกซึ่งเด็กทั้งหลาย ตวะของเธอ หุตวาเป็น นิพพัตเตยังพึงบังเกิดอิติดังนี้ กัตตวา กัตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ มัชชารีเป็นนางแมว ปุตตวาเป็น นิพัตติบังเกิดแล้ว ตัสมิง เคเหในเรือนนั้นเอวะนั่นเทียว แล้วก็ สามิโกอันว่าสามี <coughs> คเหตวาจับแล้ว อิตรังปิ วันชิตถิงซึ่งหญิงหมัน แม้นอกนี้ วัตตวา กล่าวแล้วอิติว่า กล่าวแล้วอิติว่าอ๋อ กุลุต้องรวบเหรอคะ
ไม่รวบครับไม่รวบ
ไม่รวบได้ไหมคะค่ะกุลุปัจเฉโทอันว่าการเข้าไปตัดซึ่งตระกูล เมของเราตยาอันเธอ กโตกระทำแล้วอิติดังนี้ โปเถสิโบยแล้ว สุโป ถิตังโบยแล้วด้วยดี ตังเหรอคะ ตังอะไรอ่ะอ๋อ ตังอวัยะเวหิด้วยอวัยวะนั้นใช่ไหมคะ
ตังอังเคหิ ไม่ใช่ตัง
ตัง
อังเคหิ ด้วยอวัยวะทั้งหลาย
อังเคหิ อ๋อ เดี๋ยวค่ะอังเคหิด้วยอวัยวะทั้งหลาย
ถ้าจะใช้เป็น
ค่ะ แล้วก็
อวัยวเวหิก็ได้ครับอวัยวะตรงๆ หรืออังเคหิก็โอเคครับ
ตอนที่เปิดพจนานุกรมเขาใช้ อวัยะนะคะ กับปราชนกาทีหิ
ได้ครับ
มีศอกและเข่าเป็นต้น แล้วก็สาวันชิตถี อันว่าหญิงหมันนั้นกตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ โอ้ อะไรอะ ตานะ
เตนะเอวะ
เตนะ
อังเคนะ
เตนะเอวะ เตนะเอวะ อาพาเทนะเพราะอาพาธนั้นนั่นเทียว ถูกไหมคะ กุ กุกุตตีเป็นแม่ไก่หุตวาเป็นนิพัตติบังเกิดแล้ว ตัทธะเคเหในเรือนนั้นเอวะนั่นเทียว
แปลต่อไหมครับ
ก็
ถ้าแปลต่อก็ต่อเลยแต่ถ้าจะหยุดก็ตามสะดวก
หยุดก่อนก็ดีค่ะ
นะหยุดต่อก็ดี <laughs>
หยุดก่อน
ก่อนครับหยุดก่อนก็ดี
<laughs> หยุดก่อนแล้ว
พี่ออสเก่งนะแปลเก่งมากเลยอะ
อาจารย์จะ อาจารย์ช่วยชี้นะคะมันก็เลยหาได้เร็ว
โอ้ยถ้าไม่ซ้อมมาก่อนก็มึนเหมือนกันเลยปะนะ
ไม่ได้
นี่เก่ง
ก็ซ้อมค่ะอันนี้ก็ซ้อม
เกินประโยค
ได้เอาแค่นี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ท่านใดจะต่อครับ
หรือต่ออีกนิดก็ได้ค่ะอาจารย์อีกบรรทัด
เอาต่อต่อต่อ
อ๋อ
ถ้าพี่ออสจะต่อก็
อะไรนะคะ
เอาต่อเลยครับ
ได้พี่ออสไม่ค่อยมีโอกาสได้แปลนะให้พี่ออสเต็มที่เลยไป
สัญญาณ บางทีสัญญาณที่นี่อาจจะไม่ค่อยดีฝนมันจะ
พี่ออส
ค่ะอันนะคะ กุกุตี นะคะกุกุตีอันว่าแม่ไก่วิชายิตกแล้ว อันดานิเป็นฟองไข่ซึ่งฟองไข่ทั้งหลาย แล้วก็นะจิรัสสะเอวะ ต่อการไม่นานนั่นเทียว มัชชารีอันว่านางแมว อาคันตวา มาแล้วขาทิเคี้ยวกินแล้ว ตานิอันดานิซึ่งฟองไข่ทั้งหลายเหล่านั้น แล้วก็ สามัชรีอันว่านางแมวนั้น ขาทิเอวะเคี้ยวกินแล้วนั่นเทียว ทุติยัมปิวารังแม้ในครั้งที่สองตติยัมปิวารังแม้ในครั้งที่สาม ก็ กุกุตีอันว่าแม่ไก่ กัตวากระทำแล้วปัทนา ซึ่งความปรารถนาอิติว่า ตวังอันว่าเธอ ขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วอันดานิซึ่งฟองไข่ทั้งหลายมะมะของเรา วาเรสิ้นวาระทั้งหลายตโยสาม ขาทิ ตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเคี้ยวกิน ก็อะไรอะ มังปิ มังปิ แม้ซึ่งเราอิธานิในการนี้ อสิย่อมเป็น พอแล้วค่ะ
ต่ออีกนิดหนึ่งครับเอาให้จบประโยค
ได้อีกนิดเหรอขึ้นตรงไหนแล้ว เดี๋ยวนะคะอิตรา ปิเหรอคะ
ประธานครับ
มิคิคือ
ประธานละพยังขึ้นอหังมาครับ
อ๋อ อะหัง ขึ้นอะหังเหรอคะ ตรงไหนคะไม่ใช่ อิตรา มิคิ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ๋อคนละ ละเพยยัง ละเพยยัง
ขึ้นอหังมา
ไม่ใช่ครับพี่ออส
ได้แล้วไม่ใช่
อาหังครับขึ้นอาหัง
มัน อ๋อ อะหัง กำลังงงนะเดี๋ยวค่ะ อะหังอันว่าเราอันว่าเรา ละเพยยิ
จุตา
อืม
เอ้ยละเพยยัน จุตตาเหรอคะจุตตาจุตตา เคลื่อนแล้ว จุตตาเคลื่อนแล้วตัง เคลื่อนแล้วจากอัตภาพใช่ไหมคะ แบบงงแล้วค่ะ อิโต โต
อิโตอัตตภาวะโต
เดี๋ยวนะคะ โตอัฏฐภาวะโตจากอัตภาพ จากอัตภาพแล้วก็ไปบังเกิดเป็น
จากอัตภาพนี้
นี้
ไปบังเกิด
จากอัตภาพนี้
จากอัตภาพนี้อ่ะงง แล้วอะไรต่อ เดี๋ยวนะคะค่ะมองไม่เห็น จากอิโต อิโต อัตตภาโวอัตตภาวะโต จากอัตภาพนี้อุตวะอะไรอ่ะ อีท่านใน การนี้ เมื่อกี้ แรกค่ะจิตวะ ละเพยติได้แล้วงงแล้วค่ะอาจารย์สปุตตะกังแปลว่าอะไรนะ
ละพยังพึงได้
ละพยังพึงได้ ขาทิตุงเพื่ออันกิน เพื่ออันเคี้ยวกิน ตัง ซึ่ง ทารกัง เด็ก ใช่ไหมคะกินซึ่งลูกของ
ตังซึ่งท่าน
ตัง ตังตยาตังซึ่งท่าน <coughs> อะไรเดี๋ยว
สปุตตกัง ผู้เป็นไปกับด้วยบุตรน้อย
<laughs> คุณเปิ้ลแปลต่อเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวช่วยไหม
ใช่ใช่ช่วยค่ะ
มาเปิ้ลช่วยแปลต่อไปให้นะ
แบบ
เริ่มจากตรงนี้นะครับอาจารย์อาหางใหม่นะครับตรงนี้นะ อิตานิก่อนดีกว่าอิตานิ ในการนี้
นะ
อหัง อันว่าเรา
ออก
จุตา ผู้เคลื่อนแล้ว อิโต อัตตปาวโต จากอัตภาพนี้ ละเปยยัง พึงได้กาติตุงเพื่อการเคี้ยวกิน ตัง ซึ่งเจ้าสปุตตกังผู้เป็นไปกับด้วยบุตรน้อย จุตา เป็นผู้เคลื่อนแล้ว ตะโตอัตตปาวโต จากอัตภาพนั้นอุตวาเป็น ตีปินีอุตวานิปปัตติ บังเกิดแล้ว เป็นแม่เสือเหลือง อิตราปิมัจจารี แม้อันว่านางแมวนอกนี้ มิกีอุตวานิปปัตติ บังเกิดแล้ว เป็น แม่เนื้อ ตีปินิ อันว่าแม่เสือเหลือง อาคันตวา มาแล้ว กา ติเคี้ยวกินแล้ว ปุตตะเก ซึ่งบุตร น้อยทั้งหลาย วาเร สิ้นวาระทั้งหลายตโยสาม ตัสสา มิคิยา วิชาตะวิชาตะกาเล ในการ แอ่งแม่เนื้อนั้น ตังคลอดแล้ว ตังคลอดแล้ว มิคิ อันว่าแม่เนื้อ กัตวากระทำแล้ว ปัตถนังซึ่งความปรารถนา มรณกาเล ในการเป็นที่ตาย อิติว่า ปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลาย เมของเรา อิมายะ ตีปินิยา อัน แม่เสือเหลือง ทั้งหลายเหล่าอันแม่เสือเหลือง นี้ กาทิตาเคี้ยวกินแล้ว ติกกัดตุงสามครั้ง อิตานิในการนี้ ตีพินี อันว่าแม่เสือเหลือง กาทิสติจักเคี้ยวกิน มังปิแม้ซึ่งเรา อิทานิในการนี้ อหังอันว่าเรา จุตา ผู้เคลื่อนแล้ว อิโตอัตภาวโต จากอัตภาพนี้ ละเปยยังพึงได้ กาติตุง เพื่อการเคี้ยวกิน เอตังตีปินัง ซึ่งแม่เสือเหลืองนั่นสะปุตตะกัง ผู้เป็นไป กับด้วยบุตร กัตตวา กระทำแล้ว กาลัง ซึ่งกาละ ยักขินีอุตวานิปปัตติ บังเกิดแล้วเป็นนางยักษินี ตี ปินีปิ แม้อันว่านางเสือเหลือง จุตา ผู้เคลื่อนแล้ว ตะโตอัตภาวโต จากอัตภาพนั้น กุลตีตาอุตวานิปปัตติ บังเกิดแล้วเป็นกุลธิดาสาวัตถิยัง ในเมืองชื่อว่า สาวัตถี สากุลตีตา อันว่ากุลธิดานั้น วุติ ปัตตา เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความเจริญอุตวาเป็น อัคคมาสิ ได้ไปแล้ว ปฏิคุลัง สู่ตระกูลแห่งผัว ทวารกาเม ที่ใคร่ประตูแห่งหมู่บ้านอปรปาเค ในการอันเป็นส่วนอื่นอีก สากุลตีตา อันว่ากุลธิดานั้น วิชา ยิคลอดแล้วปุตตังซึ่งบุตร ยักขินีอันว่านางยักษินี อาคันตวา มาแล้ว ปิยสหายิกาวันเนนะ ด้วยเพศ แห่งหญิง ผู้เป็นสหายผู้เป็นที่รัก ตัสสาอิติยา ของหญิงนั้น ปุจจิถามแล้ว อิติว่า สหายิกา อันว่าหญิงผู้เป็นสหาย เมของดิฉัน วสติย่อมอยู่ กุหิงตาเน ในที่ไหน อิติดังนี้ ชนา อันว่าชนทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า สหายิกา อันว่าหญิงผู้เป็นสหาย ตวะของท่าน วิชา ตาคลอดแล้ว อันโต คัปเป ในภายในแอ่งห้องอิติดังนี้ สา ยักขินีอันว่านางยักษินีนั้น สุตตวาฟังแล้ว ตังวัชนัง ซึ่งกรรมนั้น วัตตวากล่าวแล้วอิติว่า สหายิกา อันว่าหญิงผู้เป็นสหาย วิชาตาคลอดแล้ว ปุตตังนุโข ซึ่งบุตร หรือหนอแล อุตาหุหรือว่าสหายิกาอันว่าหญิงผู้เป็นสหาย วิชาตาคลอดแล้ว ตีตรังซึ่งธิดา อาหังอันว่าเรา ปัสสิสามิ จักเยี่ยม นางตารกัง ซึ่งเด็กนั้นอิติดังนี้ปวิสิตวาเข้าไปแล้ว ปัสสันตีวิยะ ผู้ราวกับว่าเห็นอยู่กเอตวาจับแล้วตารกังซึ่งตารก กาทิตวาเคี้ยวกินแล้ว คัตตา ไปแล้ว ยักขินี อันว่านางยักษินี กาทิเคี้ยวกินแล้ว ตตาเอวะ เหมือนอย่างนั้นนั่นเทียว ทุติยวาเรปิแม้ในวาระที่สอง ตติยวาเร ในวาระที่สาม อิตราอิทถี อันว่าหญิงนอกนี้ ครุคัปปา เป็นผู้มีครรภ์หนัก อุตวาเป็น อามันเตตวา เรียกมาแล้วสามิกัง ซึ่งสามี วัตตวากล่าวแล้ว อิติว่า สามิ ข้าแต่สามี
สวัสดีครับ ใช่ครับ